มาดูวิธีฟอกเส้นไหมหรือเราเรียกว่าการฟอกกาวออกจากเส้นไหมค่ะ เวลาเราได้เส้นไหมมาไม่ว่าจะเป็นไหมบ้านหรือว่าเป็นไหมที่เราซื้อมาจากโรงงานนะคะ วิธีการแรกก่อนที่เราจะเอาไปทำหรือว่าไปใช้งานค่ะ ก็คือเราต้องมาฟอกก่อนค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องเอาเส้นไหมไปแช่ในน้ำก่อนประมาณสักอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้เส้นไหมเขาเปียกก่อน แล้วก็ตั้งน้ำร้อนค่ะ ตั้งน้ำร้อนเสร็จ เอ่อ เราจะใช้ด่างสำเร็จนะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะมาทำในวิธีการฟอกไหมหรือว่าล้างกาวออกในวิธีธรรมชาติค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะมีด่างสำเร็จนะคะ วันนี้คุณยายก็ หลังจากที่เราใส่ด่างไปแล้วนะคะ เราก็เอาเส้นไหมที่เราเตรียมไว้เอามาลงแช่ค่ะ ที่สำคัญเราต้องใส่ห่วงด้วยนะคะ เหมือนที่เห็นเนี่ยที่คุณยายกำลังใส่เพื่อไม่ให้เส้นไหมเขาปนกันค่ะ เราจะดูได้ยังไงว่าเส้นไหมของเราที่เราฟอกแล้วสะอาดดี พอเราต้มสักพักหนึ่งนะคะ จนน้ำ เอ่อ ไม่ถึงกับเดือดนะคะ ก็เราก็
อืม โอเค
เอาขึ้นแล้วก็เอาไปล้าง
อ่ะ
ในขณะที่ล้างเราก็จับดูค่ะว่าเส้นไหมของเราไม่ลื่นเกินไปค่ะ การล้างก็จะมีการ
จบจบยายจบ ให้เนียงถ่าย
อาจจะมีวิธีการค่ะ เหมือนที่คุณยายกำลังทำนี้นะคะ ก็คือการเอามือ เอ่อ เข้าไปในเส้นไหมนะคะ แล้วก็หมุนหมุนหมุนเนี่ย แบบนี้ทำให้เส้นไหมเขาสัมผัสน้ำหมด
เบงใช่ไหม
เราจะรู้ว่าตรงไหนที่เส้นไหมยังไม่ถูกล้างดีนะคะ หรือเส้นไหมที่ เอ่อ ยังเนื้อกาวยังไม่ออกจากเส้นไหมค่ะ
ได้กี่ผืนเนี่ยอันนี้ได้กี่ผืน
นี่คุณยายกำลัง แบ่งค่ะว่าส่วนหนึ่งคุณยายจะเอาไปย้อม
โอ้โหอ่ะสอง
เพื่อที่จะเอาไปทอ
เออเนี่ย คนซื้อให้รู้ไว้อย่าอย่าต่อนะคะ
เป็นผ้าหางกระรอกส่วนอีก ส่วนหนึ่งคุณยายก็จะเอาไว้
อย่าต่อยายนะ
ทำผ้ามัดหมี่ เดี๋ยวเอาไปขึ้นลำ
กว่าจะได้
หรือเอาไปค้นหมี่ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอามามัดหมี่ค่ะ วิธีการแค่ในช่วงของการเตรียมหรือการฟอกเส้นไหมเนี่ย ถ้าสำหรับผู้สูงอายุหน่อยเหมือนคุณยายแบบนี้นะคะ ก็ค่อนข้างใช้แรง เยอะเลยค่ะ ดังนั้น ที่มาของเส้นไหมนะคะ ก็กว่าจะเป็นผ้าผืนผ้าสวยๆค่ะ ก็ต้องใช้เวลาหลายขั้นตอนเหมือนกันค่ะ พอเราล้างเสร็จแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาไปตาก ให้แห้งค่ะ แต่ก่อนที่จะตากเราจะต้องกระตุกให้เส้นไหมเขาเรียงเส้นก่อนนะคะ ก็จะทำแบบนี้จนหมด วันนี้คุณยายฟอกเส้นไหมประมาณหนึ่งกิโลใช้แรงค่อนข้างเยอะ มากๆเลยค่ะ เนี่ยคือวิธีการล้างเทคนิคง่ายๆค่ะ ที่ ที่ เราสามารถทำตามได้ แต่ว่า อาจจะต้องใช้แรงนิดนึงค่ะ ฟอก การฟอกนี่ก็ค่อนข้าง ต้องใช้น้ำเยอะค่ะ พอเสร็จเราก็เอาไปตาก อันนี้มีเส้นไหมที่คุณยายแบ่งมาเพื่อจะย้อมสีด้วยค่ะ ส่วนนี้คือเส้นไหมที่เราฟอกอย่างเดียว จะได้เส้นไหมประมาณนี้นะคะ